กิเลสมันเกิดที่ไหนก่อน กิเลสมันเกิดที่ในใจ เพราะฉะนั้นไอ้การให้ทานเป็นการตัดความโลภฆ่าความโลภทิ้งจากใจ มันได้บุญกันตรงนี้ไง พอทำปุ๊บก็ฆ่าความโลภออกจากใจ เคย ทำบุญในระดับร้อยบาทเป็นประจำ ก็เป็นหลักประกันว่าไอ้ในระดับร้อยเนี่ยยังไงไม่อยากได้ของใครนะ แต่อย่าไปไว้ใจนะ ไปเจอระดับพันเขาเดี๋ยวตาโต ทำบุญระดับพันอยู่เป็นประจำเลย เพราะฉะนั้นไปเจอไอ้ทรัพย์ระดับพันไม่อยากได้หรอก แต่ว่าเออไอ้ระดับหมื่นอย่าไปไว้ใจมันนะ ก็ขอบเขตของการฆ่ามันก็ฆ่ากันอย่างเงี้ย ทำบุญระดับหมื่นระดับแสนเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเรื่องระดับหมื่นระดับแสนไม่อยากได้ของใครหรอก แต่ระดับล้านยังไม่รู้ เออ มันยังมีเชื้ออยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นยิ่งทำมากก็ยิ่งดีเท่านั้น แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยก็แล้วกัน ถึงสุดท้ายเข้า พระโพธิสัตว์จึงทำบุญหมดตัวเลย ไม่ต้องมีห่วงอะไรอีกแล้ว เพราะฉะนั้นความโลภที่มีอยู่มันถูกกำจัดออกไปอย่างนี้ รักษาศีล ทำไม ฆ่าความโกรธ ประเด็นมีแค่นี้ เพราะว่า ไอ้อะไรที่ขัดใจตัวเรานะ เดี๋ยวเรามันจะโกรธ ขาดความชอบความเคยชิน ใจมันชักจะร้อนขึ้นมา มันชักจะโกรธขึ้นมา เอ่อ โกรธขึ้นมาแล้วทำไง เดี๋ยวได้ทำร้ายกัน อาจทำร้ายเนื้อตัว อาจทำร้ายถึงชีวิต อาจทำร้ายทรัพย์สิน ไม่รู้ ทำร้ายคู่ครอง ทำร้ายไอ้นั่นนี่ แล้วแก้ยังไง ตั้งใจรักษาศีล ในการรักษาศีลก็อีกเหมือนกัน บางคนเขารักษาศีลแค่ศีลห้า เอาละ ได้ขนาดนั้นก็เอา ตัดรากตัดโคนให้ยิ่งไปกว่านั้นอีกเป็นไงล่ะ รักษาศีลแปดศีลสิบเข้าไปเลย ก็จะยิ่งลึกซึ้งขึ้นไปอีก เป็นพระก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดไปเลย อ้าว การฆ่าความโทสะของเราก็ฆ่าด้วยศีลไปตามลำดับลำดับอย่างเงี้ย ก็เรามีกำลังใจขนาดไหนล่ะ ชาวโลกทั้งหลายก็พยายามก็แล้วกันนะอย่างน้อย เอามาตรฐาน วันธรรมดาล่ะฆ่าความโกรธด้วยไรล่ะ ศีลห้ารักษาให้ดี แต่ให้ดีกว่านั้นอีก อืมอืมอืมไงล่ะ วันพระแถมสักหน่อยนะ แถมว่าไง เอาศีลแปดก็แล้วกัน ความพลุ่งพล่านแล้วก็ยิ่งดับให้มันลึกเข้าไปอีก แล้วถ้าจะมาบวชเป็นเณรเป็นพระซะเลย นั่นถึงก็ยิ่งดี แม้ถึงขนาดนั้น หลวงปู่บอกว่าไง รักษาศีลให้ดีแล้วก็ใจหยุดเข้าไปกลางกายนั่นแหละ เข้าถึงดวงศีลเลยนะ อย่างนั้นแหละยิ่งดีใหญ่เลย ก็มันก็ฆ่ากันเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยลูกเอ้ย แม้การทำภาวนา การทำภาวนาก็เช่นกัน ทำภาวนาเป็นเรื่องของการพยายามเอาใจหยุดใจนิ่ง เอาใจเข้ามาเก็บเอาไว้ในตัว เนี่ยใจมันเก็บไว้ในตัว ความคิดร้ายคำพูดร้าย แล้วก็การกระทำร้ายๆมันก็จะ ไม่เกิดขึ้น เพราะเอาใจมาเก็บเอาไว้ในตัวแล้ว เมื่อใจมันเก็บไว้ในตัว มันมีสติดี เมื่อมีสติดี เออ มันเลยคิดแต่ดีๆ เข้ามาแทนที่ นอกจากคิดดีๆเข้ามาแทนที่ ใจมันใส เมื่อใจมันใส ซะแล้ว อ่า ไอ้กิเลสละเอียดละเอียดที่มันซ่อนอยู่ในใจลึกๆเนี่ย ธรรมดาไม่เห็นมัน <laughs> เดี๋ยวมันจะโผล่มาให้เห็น ไอ้พวกกิเลสละเอียดละเอียดเงี้ยอะไรล่ะ ไอ้ความโง่ทั้งหลายแหล่ ความไม่เหมาะไม่สมอะไรทั้งหลายแหล่ที่เราไม่ค่อยเห็นมันนะ มันเหมือนตะกอนที่นอนก้นอยู่ในใจ หรือเหมือนอย่างตะกอนที่นอนก้นโอ่งอะ น้ำว่าใสๆนั่นนะ ใส่โอ่งทิ้งเอาไว้สักเจ็ดวันนะ อ้าว มันมีตะกอนเหมือนกันนะ เราว่าใจใสๆนะ เอาจริงๆก็มันก็มีเชื้อโง่อยู่ในนั้นเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อทำภาวนามากเข้ามากเข้าใจใสมากเข้า เดี๋ยวจะเห็นเชื้อโง่นั่นแหละ แล้วทำไงล่ะเชื้อโง่เหล่านั้น ความสว่างที่เกิดจากการทำภาวนานี่แหละ มันจะฆ่าเชื้อโง่ที่อยู่ในใจ เหมือนอย่างเมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ก็ฆ่าความมืดที่มันห่อหุ้มโลกให้หมดไปอย่างนั้นนะ การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มันจึงฆ่า โลภโกรธหลงได้ด้วยอาการชนี้แล